สวัสดีค่ะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AmosBike นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานสามล้อไฟฟ้ากันค่ะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เปิดกุญแจค่ะ อ่า เข็มจะชี้มาตรงตัว H นะคะ หมายถึงเครื่องทำงานแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นไมล์บอกความเร็วนะคะ ตรงนี้จะเป็นไมล์บอกแบตเตอรี่ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีสวิตช์ไฟนะคะ ไฟสูง อ่า ไฟต่ำนะคะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะคะ กดตรงกลางหมายถึงหยุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแตรนะคะ เสียงดังฟังชัดเลยค่ะ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้านะคะ อ่า ตรงนี้คือปิด หรี่นะคะ แล้วก็เปิดค่ะ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ D หมายถึงเดินหน้านะคะ R หมายถึงถอยหลังค่ะ จะมีสัญญาณด้วยนะคะ สัญญาณไฟนะคะ อ่า แล้วทีนี้นะคะ อ่า ปุ่มบอกระดับความเร็วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสองขีดหมายถึงช้านะคะ ปานกลางนะคะ แล้วก็เร็วค่ะ อ่า เรามาดูข้างหลังกันเลยค่ะ อ่า ตามมาเลยค่ะ มาดูข้างหลังกันค่ะ เปิดเบาะนะคะ อ่า บิดกุญแจนะคะ เปิด เปิด สามารถเปิดเบาะขึ้นได้เลยนะคะ ข้างในก็สามารถวางของได้นะคะ อ่า วาง วางของได้ ตรงนี้จะเป็นคัทเอาท์เปิดปิดนะคะ อันนี้หมายถึงเปิดนะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนานๆเราก็ปิดอะค่ะ ถ้าเรากลับมาใช้งานเราก็เปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปเรามาดูการใช้งานกันได้เลยค่ะ เปิดสวิตช์นะคะ บิดคันเร่งค่ะ ก็ถอยหลังค่ะ อ่า ขอจบการรีวิวสามล้อไฟฟ้าของร้าน AmosBike เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถดูสินค้าตัวจริงได้ที่ห้างสรรพสินค้าห้าห้ามอค่ะ ขอบคุณค่ะ